สวัสดีครับ <coughs> สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนนะครับผม ขณะนี้อยู่กับช่องสายลุยสายเลาะ OFFICIAL เหมือนเดิมเหมือนเคยครับผม เมื่อวานไม่ได้คลิปเลยครับผม นี่ มัวตา นี่ครับ ทำมันนี้ นี่ วันนี้ยังประตูครับผม แล้วก็ ด้านนี้ยังไม่ได้ยิง หัวน็อตหมดครับผม ทำพอขยเยิมครับผม ทำตามอัตภาพ ซึ่งโครงสร้าง เขาทำมาไม่ดี ผมแค่ เอาสังกะสีมา หุ้มเฉยๆครับผมก็ซื้อตัวนี้มาเปลี่ยนมาใส่ นะครับ เนี่ยก็ได้สภาพนี้ แต่โครงเป็นของช่างโซลาร์เซลล์ โครงเหล็ก <laughs> นี่ครับ เบี้ยวเป็นเลน ทำตามธรรมชาติครับผม นี่ ได้ลักษณะนี้ ที่เก็บ แผงควบคุมโซลาร์เซลล์ ครับ นี่ วันนี้จะมาใส่ประตูครับผม แล้วก็อีกช่างหนึ่งนู่นเขาจะมาทำที่ล็อก หัวปั๊มครับ นี่ ล็อกหัวปั๊มนี้ นี่ น้ำไม่แรงเท่าไหร่เพราะแดดมันยังไม่แรง นะครับ เพราะแดดมันยังบ่แรง วันนี้พรุ่งนี้ก็กลับกรุงเทพแล้วครับผม <coughs> พรุ่งนี้พี่สาวเขาก็กลับประเทศเยอรมันแล้วครับผม พรุ่งนี้ ไปส่งเขาที่สนามบินสุวรรณภูมิ แต่วันนี้ยังอีกนี่ครับงานเหลืออีกเยอะครับผม นี่พื้นที่ของเขาครับผม เราได้มาซื้อไว้ แปลงนี้กับแปลงนู้น สุดรั้วนู่นครับผม มาซื้อที่ บ้าน ลำตะบอง อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมา อันนี้บ้านอีกบ้านหนึ่งครับผม บ้านสวน วิทเทหรือบ้านสวนพิยาครับผม เนี่ยอยู่ กลางไร่ครับ สวยงามมากครับผม อันนี้ได้เป็นสวนแล้วครับผมปลูกปัก ต้นไม้โอ้ อลังการมาก นี่ครับ นี่ ครับ หาภาพบรรยากาศมาฝากครับเช้าๆครับผม ที่ บ้านลำตะบองอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมา ท่านใดเข้ามาดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม เพื่อเป็นแรงบันดาลใจในการทำคลิปต่อไป นี่ครับ ท่านใดที่เข้ามาดูแล้วขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง อย่าเจ็บอย่าจนกันนะครับ สำหรับปีใหม่นี้ขอให้ทุกท่าน เที่ยวอย่างมีสติ เดินทางอย่างมีสติครับผมเดินทางปลอดภัยครับท่านที่อยู่กรุงเทพจะกลับ ภูมิลำเนาต่างจังหวัดนะครับผม เช็ค สภาพการจราจรดีๆนะครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะตีลงกลับกรุงเทพ สวัสดีครับจบไปด้วยคลิปนี้นะครับผม